เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมนะคะไปไหว้พระขอพรนะคะหลวงพ่อหายพระปางเปิดโลกนะคะซึ่งท่านเนี่ยแกะด้วยไม้มงคลเก่าแก่อายุประมาณ200ปีค่ะทําไมท่านถึงชื่อหลวงพ่อหายวันนี้นะคะทางรายการเดอะพีเพิลโชว์ของเราค่ะจะพาท่านผู้ชมนะคะไปทราบประวัติหลวงพ่อหายกันค่ะที่วัดน่วมการนนท์จังหวัดสมุทรสาครค่ะพระอาจารย์ทำไมหลวงพ่อหายถึงมีชื่อเสียงโด่งดังทำไมใครๆก็รู้จักหลวงพ่อหายบอกว่ามาจังหวัดสมุทรสาครปุ๊บเนี่ยบอกเลยว่าต้องมาวัดน่วมการนนท์มา นมัสการหลวงพ่อหายครับพระอาจารย์มีสองคนผมมียก็เป็นลูกศิษย์กันนั่นแหละสนิทกันเป็นพี่ชายนักร้องดังน่ะนะอ,อยู่ที่สุพรรณตอนนั้นเขากำลังจะสร้างบ้านเขาก็เลยบอกว่าอาจารย์เขาได้พระองค์นี้มาเขาฝากอาจารย์ไว้ก่อนอพออยู่ได้สักเดือนหนึ่งแฟนเขาก็โทรมาว่าอาจารย์คือแฟนเขาว่ะป่วยเข้าห้อง i อซเตรียมจะผ่าตัด หมอบอกว่าเป็นลิมเลือดอุดตันก็นึกไปนึกมาถ้าถวายพระให้กับพระศาสนาเนี่ยมันก็น่าจะเป็นอน,นิสงค์ทางหนึ่งก็บอกกับเขาว่าบอกให้แฟนเนี่ยถวายพระองค์เนี่ยเป็นของพระศาสนาเพื่ออนิสงค์บุญอันนั้น,น,นจะได้เกิดขึ้นกับเราแฟนก็ไปกระซิบข้างหูยังมีสติอยู่ครบาบอกว่าจาง์ก็บอกอย่างนี้อย่างนี้แฟนเขา ยากหน้าโอเคคุ้ยพระอาจารย์ผมคนลุกอ่าแล้วเขาเ,เป็นยังไงบ้างครับอาจารย์แล้วเสร็จเรียบร้อยเขาก็แฟนเขาก็โอเคเขาก็โทรมาบอกว่าพี่เขาโอเคแล้วครับผมบอก,ก็อานัโมทนาให้บุญกุศลนั้นน่ะช่วยนําให้หลอดจากอะไรแล้วก็พูดเรื่อยไปอะ่ะครับผมปรากฏว่าพอเข้าไปถึงห้องไอซียูก็ปรากฏว่ามันหาย,ยังกับเปลิดทิ้งเลยหุย้ยไม่ต้องผ่าตัดไม่ต้องอะไรอาจารย์ยมันเหมือนกับมันหลุดรูปไปเลยร คูยอาจารย์ผมคนรู้จริงๆด้วยคืออยู่ดีก็คือให้ให้เขาถวายพะให้กับวัดและอยู่ดีคือกำลังเข้าห้องผ่าตัดแล้วก็หายแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วเช้าเขาออกจากโรงพยาบาลเขาขับรถจับสุพรรณแล้วก็มาถวายกทียเป็นทางการอาตมาก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้นะในฐานะที่โยมเนี่ยหายจากป่วยไข้ขอตั้งชื่อพระองค์เนี้ยให้เป็นนิมิตหมาย ยังไม่มีชื่อดังเลยตั้งชื่อว่าหลวงพ่อหายคนรู้จักมากขึ้นก็ตอนอาจารย์รักเวขานิเทศมาวัดก็เลยถามอาจารย์ทําไมชื่อหลวงพ่อหายแปลกดีก็เลยเล่า <c oughs> ให้เขาฟังนั่นแหละอาจารย์รักก็ลงยูทูบตั้งแต่นั้นแหละคนก็เข้ามาชนะอันนี้มันเป็นกําลังใจอย่างหนึ่งสําหรับญาติโยมที่ไม่มีทางเลือกหรือไม่มีที่พึ่ง ไม่สามารถที่จะพึ่งอะไรได้แล้วอย่างน้อยก็ให้มีกําลังใจเชื่อกันว่าถ้าเกิดว่าสมมติเรานำน้ำมนต์เนี่ยกลับไปดื่มกลับไปชําระล้ลางร่างกายเนี่ยจะปลอดภัยจะไม่มีโรคภัยไข้เจ็บแต่ว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับใครที่มาที่นี่ก็ต้องใช้วิจรรารณญาณในการชมด้วยแล้วกันนะครับผมขออนุญาตอธิษฐานก่อนครับ ไปสักการะกันได้นะคะคที่วัดน่วมการนนจังหวัดสมุทรสาครซึ่งนอกจากหลวงพ่อหายแล้วนะคะก็ยังมีพระนอนองค์ใหญ่ด้วยถ้าเกิดว่าใครไปไม่ถูกหรืออยากจะสอบถามรายละเอียดนะคะไปโทรไปได้ค่ะที่เบอร์นะคะ098-994-9491ค่ะ